ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วครับ หมอลำก็กำลังสิเลนครับ พี่น้องก็กำลังมาหลายครับพี่น้องกำลังมาหลายเพราะว่าบั้งไฟจุดไปสองบังแล้ว ไม่เห็นแม่ค้าทุเรียนครับก็เลยแวะ ตาแสบครับ โอ้ยโลจักบาทแล้วครับนี่
ร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบเอาบ่แพงครับพี่น้อง เอาม่วนแก่แล้วก็มีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ตอนนี้ครับพี่น้องเบิ่งอยู่กับล่องแวะมาเบิ่งครับ อยู่ตรงข้ามกับหน้าห้านหมอลำวสันครับ โอ้น้ำในพื้นไฟครับพร้อมสุยางครับพี่น้องคันย่างไปย่างมาเมื่อยคันหิวน้ำก็แวะมาได้ครับพี่น้อง
อาหารหมอลำคือกันจ้ะ
หน้าห้านหมอลำครับ โอ้ยว่าสิมาเบิ่งบั้งไฟว่าบ่ท่าน
หนึ่งลูกชิ้นทอดก็มีจ้า
ครับหลายสิ่งหลายแนวครับพี่น้องเด้อพี่น้องคันอยากกับแวะมานี่ครับแวะมา แถวตรงข้ามกับหน้าห้านหมอลำครับ คันว่าหน้าห้านหมอลำเลยมันสิมาบ่ฮอดครับ ตรงข้ามกับหน้าห้านหมอลำครับพี่น้อง อ่าพี่น้องมาแวะมาเบิ่งกันแล้วกันครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบั้งไฟซะเกินครับ ครับพี่น้องครับ ฝนตกครับฝนตก เพิ่นว่าเอาบุญบั้งไฟขอฟ้าขอฝนครับ ฝนก็เลยต้องตกครับพี่น้อง นี่แหละ งานบุญบั้งไฟงานบุญประเพณี บุญบั้งไฟบ้านโพนเมืองครับขอฝนครับพี่น้องบุญขอฝน ฝนก็ต้องตกครับพี่น้อง ถือใจซุ่ม อันกำลังฮ้อนกำลังเอาอยู่ดอกคือสิได้เย็นแน่ ครับนี่แหละคือบ้านโพนเมืองครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับตอนนี้ บั้งไฟของทีมงานขันชัยลูมินัมครับมาหอดบ้านแล้ว อาดลาดครับพี่น้องอาดลาด โอ้ตอนซ่อนครับพี่น้องทีมงาน เต็มสติม โอ้ ครับ พอกันนาฐานครับช่วงบ่ายครับ เพราะว่าบั้งไฟบังนี้อันดับที่สิบเอ็ดครับพี่น้องก็เลยต้องรอครับ สิออกไปเบิ่ง ทั้งฐานบั้งไฟจังหน่อยก่อน ครับพี่น้องครับ ตอนนี้บั้งไฟบั้งแรกแหกหมานครับกำลังคืนสู่ฐานจุด ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่คืองานบุญประเพณีบุญบั้งไฟบ้านโพนเมืองครับ ตำบลพะฮวนอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับ
ครับอยาก อยากได้รถน้ำอยู่เด้อทางกองอำนวยการนะครับ
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ทีมงานกำลังล้างไฟครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่ล้างเองครับ ครับพี่น้องครับ เอ้าเป็นไรพ่อใหญ่ มั่นใจบ่ สู้ โอ้ทีมงานขันชัยครับพี่น้องนี่แหละ ตัวจริงเสียงจริงครับ ที่ไปอ่าบอกนางน้อยเท่านี้ครับพ่อใหญ่นี่แหละ โอ้กำลังสิล่อลุ่นเบิ่งครับ ล่อลุ่นเบิ่งว่ามื้อนี้ผู้ใดถือต่อครับ เพราะว่า ว่าผู้ใดถือต่อครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าผู้ใดถือต่อครับ แต่ว่าปีที่แล้วนี่คนถือปีที่แล้วนี่บวชเณรครับเลยบ่ได้มาถือ นี่เหรอ
มือต่อยกไปเลยไปของสายไฟมือต่อไหม
โอ้
มือต่อเดินทางไกลเดินมาจากชลบุรีมือต่อ
นี่ครับ เสียขันชัยลูมินั่มครับ เจ้าของค่ายครับพี่น้อง
มือต่อจากชลบุรี
นี่ กำลังมาครับ
มือต่อมาจากชลบุรีมาเที่ยว
เอ้าเป็นยังเอามือต่อบ่มือต่อว่างั้น
มือต่อมา
เอ้าถามหน่อยถามหน่อย เป็นอีหยังว่างั้นเป็นอีหยัง
เดี๋ยวยกสูงไหม
เอาเขาบอกให้ยกสูง
อ้าวไปไปไป โอ้ย มือต่อผู้สาวครับพี่น้องเลยบ้านนี่โอ้พี่กายนี่ผู้บ่าวน้อยครับมื้อนี้พี่นี่ผู้สาวน้อยครับ
บอกมันยกสูงมันก็ยกสูงไปของงาน
อ้าว
ของแม่นหรอ
ครับมาแล้วครับรถกระบะมาหยังน้อบานนี่น้อ อ้าวเจ้าเข้ามาหยัง โอ้ย อ้าวอ้าว อ้าว เอาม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 าถอยมาถอยมา ถอยมาตรงนี้เอาเข้ามาโอ้ยจะขึ้นเข้ามาบ่ถึงย่ำแน่นอน เอาเข้ามามามา เอารถ ขั้นนั้นถอยหน่อยนึง อ้าวมามามาโอ้ยทีมงานขันชัยลูมินั่มครับพี่น้อง โอ้มาแล้วครับมาแล้วตัวจริงเสียงจริงครับ โอ้ขันชัยลูมินั่มครับ นี่แหละสุดยอดสุดยอด สุดยอดของทีมงานครับได้ยินเสียงกลองมานี่รับรองว่าของแท้ครับพี่น้องของแท้ อ่ามาแล้วครับพี่น้อง สินำพาพี่น้องไปขึ้นสู่ฐานครับ อ่า ขอให้ทีมงานจงโชคดีโชคหมานครับมาขึ้นแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย อ้าวล่ำแล้วครับล่ำแล้วล่ำยอดครับ ตึงตึงไปแล้วครับพี่น้องโอ้ยครับเอ้ย บักไฟออกแห้งครับออกแห้งซะเหลือเกินออกไปแล้ว ขาหางครับ ไฟขาหางมาเสร็จ โอ้แต่ว่าไปใส่สุดยอดนะครับไปได้ดีอยู่ ถ้าค่าว่าสูงก็ น่าสิผ่านเกณฑ์ครับ น่าสิผ่านเกณฑ์ อ่าลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบังไฟไปได้ดีครับ คันบัวล่ำนี่ก็ถือว่าโอ้สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย โอ้สูงแห้งซะเหลือเกินครับ
ของเสียของเขา
ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมกำลังย่างเข้ามา
เอาดอกไม้นะพี่น้องนะกับดอกไม้เพื่อการกุศล
เจาะเบิ้งครับ มาเจาะเบิ้งบังไฟของทีมงาน
แต่พี่น้องจะไหนกันจะมากันก็
ขันชัยลูมินั่มครับ
เอาเป็นประเภทนี้ จากเพื่อทำบุญเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องมันจะได้โชคมา
ว่าเป็นจังไดครับพี่น้อง น้ำเสียงกองครับพี่น้องน้ำเสียงกองกองดังอยู่ใสไปหันครับ
จากนี้ พี่น้องคนเมืองเนี่ยล่ะจะขอคนละเพิ่นนับ
กันเสียงกองดังแน่นี่แสดงว่าทีมงานขันชัยลูมินั่มครับ
ยกมือสาธุเป็นบุญเป็นกุศลจ้ะ
โอ้ยมาเบิ่งน้ำเด้อมาเบิ่งน้ำขอเบิ่งน้ำเนี่ย
แต่ ว่า
ขอเบิ่งน้ำเนี่ยครับ
คนเมือง
ขอเบิ่งน้ำเนี่ยขอเบิ่งน้ำเนี่ย
จะว่าเมา แต่จังไหนไก่มันติดไปจับดอกสองดอกนะ
ครับ เสื้อสีส้มๆที่ ชัดเจนครับทีมงานขันชัยลูมินั่ม
แต่ว่าผู้เฒ่าให้พวกลงมือดี
อ่ะ
เรียกกัน เรียกการบอกบอกคุณให้ผู้เฒ่าให้พวกลงมือดี
เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับคืองานบุญประเพณีบุญบั้งไฟบ้านโพนเมืองครับ
อันผู้ย่างน่ะซ่าหางให้ติดอีก
เจาะเบิ่งครับเป็นจังไดมาแล้วบ่
เดี๋ยวด้วยคนนุ่มนี่
อ้าวมาใส่
เพิ่นกับว่า
เจ้าของคนมาบอกอยู่ดีแล้ว
ครับพี่น้องครับตอนนี้ บั้งไฟขันชัยลูมินั่มครับกำลังขึ้นสู่ฐานจุด ซึ่งเป็นบั้งที่สิบเอ็ดครับ ช่วงเวลานี้ก็บ่ายค่อยแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบั้งไฟก็ยังเอกอยู่ประมาณ สี่บั้งครับสี่บั้งห้าบั้งครับก็ที่ได้เวลาพอดีครับ กับงานบุญประเพณีครับมื้อนี้ กำลัง แต่งครับกำลังแต่งตนแต่งโตทั้งฐานจุดครับพี่น้อง พี่น้อง ต่างประเทศครับ เขาเจ้ามาเบิ่ง บุญบั้งไฟครับมาเบิ่งบุญประเพณีครับ ครับตอนนี้ขันชัยแม่น้ำครับ อยู่ทั้งฐานจุดครับพี่น้อง กำลังสิทำการจุดครับเป็นบั้งบั้งที่
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ขอให้ทีมงานขันชัย สามสองหนึ่งไป โอ้พี่น้องเอ้ย อ้าว อ้าวอาแล้วมีเสด็จครับพี่น้องมีเสด็จมีเสด็จ
ก็นั่งข้างไอ้ตัวนี้
โอ้ มีเสด็จครับแต่ว่าเสด็จแบบ โอ้โห เสด็จครับแต่ว่าเสด็จไปได้ครับ
เลี้ยวพวดไปเลย
โอ้ ครับนี่คือบั้งไฟทีมงานขันชัยลูมินั่มครับ เป็นสัญลักษณ์
วายุเนี่ยเป็นขัดปุ๊บปะนา
ไฟหยังคือบ่นัง
หักหลายพี่น้องเลย ปาด โอ้โห ครับพี่น้อง อ๋อ ไปคักแต่น้อ พี่น้องเลย